ประตูบานใหญ่ค่อยๆแย้มออก ตามมาด้วยใบหน้าเรียวสวย ที่ค่อยๆโผล่พ้นประตูเข้าไป คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน จนกลายเป็นปมโลหะ เมื่อสายตาปะทะกับความมืดสลัวที่ไม่ค่อยคุ้นชิน อาศัยแสงไฟจากโคมไฟดวงน้อยที่ข้างหัวเตียง มีร่างของอีกคนนอนอยู่บนนั้น โดยมีผ้าห่มคลุมร่างบางเอาไว้ ในที่สุดเท้าเล็กตัดสินใจก้าวผ่านธรณีประตูเข้าไป เสียงของเท้าเรียวเงียบดุจคล้ายแมวขโมยก็ไม่ปาน หลับแล้วจริงๆด้วย ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าเข้ามาแล้วเจ้าหล่อนยังไม่นอน ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงดี สาลี่รู้ดี ในชีวิตวัยสาวนอกจากเพื่อนรักของเธอแล้ว เธอก็ไม่เคยใช้ห้องนอนร่วมกับใครมาก่อน แม้นจะเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ตาม แถมยังเป็นคนที่ให้สถานะด้วยคำว่าคู่ชีวิตกับเธอยิ่งแล้วใหญ่ สาลี่ ทำไมเธอรู้สึกตื่นเต้นอะไรมากมายขนาดนี้ เมื่อคิดถึงสถานะนั้น ดีนะที่เจ้าหล่อนหลับไปแล้ว ไม่งั้นคงเป็นอันไม่กล้าทำอะไร ด้วยไม่คุ้นชินกับการที่มีคนอยู่ด้วย ในโมเมนต์ของความเป็นส่วนตัว ดูสิ ใบหน้ารูปไข่ปราศจากเครื่องสำอาง ทำไมถึงลอยเด่นขึ้นมาอย่างน่ามองซะอย่างนั้น ดูก็รู้ว่าไม่ได้แตะแต้มด้วยเครื่องสำอางใดๆเลย ผมยาวสลวยนั่นอีก กระจายอยู่เต็มหมอนใบใหญ่ หากปากจิ้มริมน่ารัก มีสีชมพูระเรื่อบ่งบอกความมีสุขภาพดีของเจ้าของ ดวงตาคู่งามปิดสนิท แต่ก็รับกับคิ้วเรียวได้อย่างลงตัว เสียงลมหายใจแผ่วๆ ผ่านออกมาจากจมูกเรียวรั้น เป็นจังหวะสม่ำเสมอ บ่งบอกได้ว่าห้วงแห่งนิทรารมณ์ได้มาเยือนเจ้าตัวแล้ว สาลีเอ้ย เธอต้องใช้เตียงร่วมกับคนที่นอนหลับปุ๋ยอยู่นี่ จริงๆเหรอ แล้วชีวิตเธอจะทำยังไงต่อนะ คิดแล้วก็รู้สึกว่าอนาคตของเธอช่างดูเลือนลางในความสัมพันธ์นี้ซะเหลือเกิน เอาน่า สาลี่ ก็เธอบอกตัวเองไว้แล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะลองใช้ชีวิต อยู่กับคุณแพรเธอสักตั้งก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษา หรือแม้แต่การเรียนต่อของเจ้าหลานรัก นั่นเป็นเหตุให้เธอตัดสินใจไม่ใช่เหรอสาลี่ จนต้องยอมรับ ข้อเสนอในการทำตามแผนการนั้น จนเป็นเหตุให้มีชีวิตคู่โดยปราศจากพื้นฐานของความรัก โอ้ยสาลี่ ไม่ได้รักหรอ คำนี้ทำไมรู้สึกเจ็บในหัวใจบอกไม่ถูก คิดถึงตรงนี้แล้ว นาฬิกาก็ดูเหมือนจะหยุดหมุน สรรพสิ่งรอบตัวดูนิ่งชะงักงัน ไปโดยแทบไม่รู้ตัว ซ้ำร้าย หัวใจดวงน้อยนี่อีก รู้สึกแห้งเฉา ดุจดอกไม้ที่ไม่ได้รับการรดน้ำมาเป็นแรมปี โอ้ย สาลี่ เธอยืนคิดอะไรของเธอนี่ กลับมาได้แล้ว ไม่ต้องไปคิดฟุ้งอย่างนั้น หญิงสาวพูดกับตัวเองอยู่ในมโนของความคิด ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจพาตัวเองเข้าไปในห้องน้ำ เพื่อหวังว่าสายน้ำเย็นๆจะช่วยขับไล่ความเดียวดายที่ก่อเกิดในหัวใจให้ลดน้อยลงได้บ้าง ในที่สุดเธอก็เลือกไม่ผิด เมื่อร่างกายได้รับการชำระล้างด้วยสบู่หอมๆ ผมยาวสลวยได้รับการทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาในบัดดล ไดร์เป่าผมอันเล็กพอเหมาะมือ ถูกหยิบจับมาใช้งาน เสื้อเชิ้ตตัวโคร่ง และกางเกงขาสั้นตัวโปรด เป็นชุดที่เธอเลือกสวมใส่ในคืนวันนี้ หญิงสาวค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปซ่อนอยู่ในผ้าห่ม ซึ่งมีหมอนข้างทำหน้าที่แบ่งอาณาเขตไว้อย่างชัดเจน ก่อนแรกเธอค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา จนหน้าท้องแบนราบรู้สึกผ่อนคลายลง สาลี่ เธอหลับได้แล้ว จะมโนคิดอะไรมากมาย ปล่อยความรู้สึกวุ่นวายที่อยู่ในใจออกไป อย่างที่เธอเคยทำ จำไม่ได้หรอ ที่แม่เคยบอก สาลี่ สุดท้ายเธอก็เลือกคุยกับตัวเองอยู่ดี และสิ่งหนึ่งที่เธอจำได้มั่น นั่นก็คือคำสอนของผู้เป็นมารดา ที่ตอกย้ำความรู้สึกให้เธอได้ผ่านช่วงชีวิตวุ่นวาย หรือ ไปต่อได้ยากลำบาก สาลี่เอ้ย ลูกรัก ถ้าลูกมีอะไรไม่สบายใจหรือ วุ่นวายในความคิด หนูลองทำสมาธิ มันจะทำให้จิตใจเราสงบลงนะลูก มา เดี๋ยวแม่จะสอน การนั่งสมาธิ เราต้อง นั่งเอาขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวให้ตรง หลับตา เอาสติ มาจับอยู่ที่สะดือ ที่ท้องพองยุบ เวลาลูกหายใจเข้า ท้องจะพอง ก็ให้ลูกกำหนดว่า พองหนอ ใจนึกกับท้อง ที่พองต้องให้ทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังเป็นอันขาดนะลูก คำพูดของมารดายังดังก้องอยู่ในมโนจิต สาลี่ลูกรัก เวลาหายใจออก ท้องต้องยุบนะลูก แล้วกำหนดว่ายุบหนอ ใจของลูกต้องนึกกับท้องที่ยุบให้ทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลัง ข้อสำคัญ สติของลูกจะจับอยู่ที่พองยุบเท่านั้น ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ท้องพองไปข้างหน้า ท้องยุบไปข้างหลัง อย่าให้เห็นเป็นอันขาดนะลูกว่า ท้องพองขึ้นข้างบน ท้องยุบลงข้างล่าง อันนั้นไม่ถูก และลูกก็ให้กำหนด อย่างที่แม่แนะนำต่อๆไป จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด แม่จ๋า ทำไมมันยากจังล่ะคะ แค่การดูลมหายใจยังยากลำบากขนาดนี้ หนูชักไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ซะแล้วสิ แค่นั่งดูลมหายใจก็ยังยากเลย ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรับรู้ความสามารถไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวัง ลูกรักของแม่ อย่าคิดอย่างนั้นสิลูก คนทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ ก็เพื่อเรียนรู้ แล้วก็จากไป เราอย่าให้เวลา แห่งการเรียนรู้สูญเปล่าสิลูก เอางี้ แม่จะบอกเคล็ดลับที่ไม่ลับให้ลูกฟัง จะยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที คือขณะที่ลูกมีเวทนา เข้ามาขณะปฏิบัติธรรม หรือทุกๆครั้งที่ลูกนั่งกรรมฐาน มันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องเจออยู่แล้ว ไม่ใช่มีเพียงหนูคนเดียว เช่น เมื่อมีความเจ็บปวด ความเมื่อย ก่อเกิดขึ้น ลูกก็แค่หยุดกำหนดพองยุบ แต่ให้เอาสติไปตั้งไว้ที่เวทนาที่เกิดขึ้น และกำหนดไปตามความเห็นจริงว่า ปวดหนอ ปวดหนอ เจ็บหนอ เจ็บหนอ เมื่อยหนอ เมื่อยหนอ รวมถึงความคิดเรื่องราวต่างๆ หรืออะไรที่เกิดขึ้นให้กำหนดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวทนาจะหายไป เมื่อเวทนาหายไปแล้ว ก็ให้กำหนด พองหนอ ยุบหนอต่อไป และเมื่อเวลาจิตของลูกไม่ฟุ้งซ่าน ในเรื่องราวต่างๆนานา ที่ลูกเคยพบเจอ ต่อไปก็ให้เอาสติปักลงที่ลิ้นปี่ พร้อมกับกำหนดว่า คิดหนอ คิดหนอ ดีใจก็ให้ดีใจหนอ ดีใจหนอ แต่เมื่อมีเรื่องที่เสียใจ หนูก็กำหนดว่า เสียใจหนอ เสียใจหนอ ถ้าเกิดลูกโกรธใคร ลูกรู้ใช่ไหมว่าจะกำหนดยังไง ค่ะ แม่กำหนดว่า โกรธหนอ โกรธหนอ โกรธหนอค่ะ เยี่ยมมากค่ะลูก เยี่ยมมาก หนูต้องจับความรู้สึกไปเรื่อยๆ แม่ขอการันตีกับสาลี่เลยนะ หนูน่ะ สามารถ ทำให้ทุกๆอย่างที่เข้ามา มันหายไปได้ แต่ลูกต้องฝึก ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติอยู่ที่วัด หรืออยู่สถานปฏิบัติธรรม ลูกของแม่สามารถปฏิบัติได้ทุกที่ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นขณะเรียน ขณะทำงาน แม้แต่การนอนก็สามารถทำได้ ตราบใดที่ลูกของแม่ยังหายใจเข้าออก สิ่งนี้มันจะทำให้ลูกใช้ชีวิตในโลกใบนี้ได้ง่ายมากๆเลยแหละ การกำหนดจิตและตั้งสติไว้เช่นนั้น เพราะเหตุที่ว่าจิตของเราอยู่ใต้บังคับ ของความโลภ ความโกรธ ความหลง เช่น ดวงตาเรามองเห็น จมูกเราได้กลิ่น ลิ้นเราสัมผัสรสได้ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยเอาสติเข้าไปตั้งกำกับ ตามอายตนะนั้น เมื่อลูกสามารถปฏิบัติได้ผลแก่กล้า แล้วก็จะสามารถ เข้าตัดที่ต่อ ของอายตนะนั้นได้ ไม่ให้ติดต่อต่อไป คือว่า เมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยินเสียง ไม่ทำความรู้สึกนึกคิดมาปรุงแต่งให้เกิดตามความพอใจ หรือความไม่พอใจในสิ่งที่ปรากฏให้เห็น และได้ยินนั้น ถ้าลูกทำได้ สิ่งนั้นมันจะดับไป เกิดและดับอยู่อย่างนั้น ไม่ไหลเข้ามาภายในอกุศลธรรม และที่สำคัญ ลูกของแม่จะพ้นจากความทุกข์ร้อนใจที่คอยติดตาม รูปเสียงและอายตนะภายนอกอื่นจะเข้ามาไม่ได้ การกำหนดจะทำให้เห็นความดับเกิดของรูปนาม ที่มากระทบ จนนำไปสู่การเห็นซึ่งพระไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสังขาร หรืออัตภาพอย่างแจ่มแจ้ง คำสอนของผู้เป็นมารดายังกังวานอยู่ในห้วงของความทรงจำ แม่จ๋า ทำไมมันทำยากจังเลยล่ะคะ ในสิ่งที่แม่เคยสอนที่ผ่านมา ยังพอทำได้ แต่ตอนนี้ เมื่อลูกได้อยู่ใกล้ๆผู้หญิงคนนี้แล้ว หัวใจของลูกทำไมมันเต้นแรง แทบจะทะลุออกมานอกอกอย่างเงี้ยคะ อีกกรณีต้องนอนอยู่ใกล้ๆเจ้าหล่อน ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่ ลูกจะหลับตาลงได้ยังไงคะแม่ โอดครวญกับบุพการีออกไปในห้วงแห่งความคิด ในที่สุดแว่วเสียงของมารดาก็ดังให้ได้ยิน สาลี่ลูกของแม่ นอนสมาธิไงลูก ลองทำดูสิ ที่ว่าลูกค่อยๆ เอนตัวลงนอน พร้อมกับกำหนดตามไปด้วยว่า นอนหนอ นอนหนอ จนกว่าจะนอนเรียบร้อย ขณะที่ลูกนอน ให้เอาสติของลูกจับอยู่กับอาการเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อนอนเรียบร้อยแล้ว ให้เอาสติจับอยู่ที่ท้อง กำหนดว่าพองหนอ ยุบหนอ ต่อไปเรื่อยๆ ให้คอยสังเกตให้ดีว่าจะหลับไปตอนพองหรือว่าตอนยุบ ถ้ามีอารมณ์ไหนมากระทบ ก็กำหนดเช่นเดียวกันกับการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ไม่นานแว่วเสียงนั้นเริ่มจางหาย สุดท้ายคนนอนไม่หลับก็ได้หวนคิด สติเริ่มกลับมาอยู่กับกายของเธอเอง ความกระวนกระวายเมื่อครู่ใหญ่ๆ ได้เริ่มลดน้อยลงไป การหายใจเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สุดท้ายห้วงแห่งนิทารมณ์ก็ได้มาเยือนเธอจนได้ ค่ำคืนแห่งรัตติกาลผ่านไปอย่างเชื่องช้า สถานที่ที่ไม่คุ้นชินไม่ได้มีอิทธิพลกับเธอเลยในเวลานี้ ซึ่งคำที่แม่เคยสอนใช้ได้ดีจริงๆ เธอ confirm กับหัวใจ ว้ายคุณแพร เอามือ ออกเดี๋ยวนี้นะคะ เสียงโวยดังขึ้นทำลายความเงียบของเช้าอันสดใส เมื่อลืมตาขึ้นมาเห็นมือใครอีกคนว่างแหมะอยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเอง คุณน่ะ โวยวายอะไรคะตั้งแต่เช้า เสียงงัวเงียของคนถูกโวยดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรกับการกระทำของตัวเอง คุณแพรก็คุณน่ะสิ เอามือมา จับหน้าอกสาลี่อยู่นี่ เอาออกได้แล้ว เอาออกเลยค่ะ เอามือคุณออกไปเลยค่ะ สาลี่เสียวนะ <laughs> คุณน่ะพูดไปนั่น นี่แค่จับนะคะคุณยังเสียวได้ขนาดนี้ ถ้าแพร คลึงไปด้วยคุณจะรู้สึกยังไงคะ ดวงตาคู่งามพริ้งพรายระยิบระยับเมื่อคิดถึงตอนนี้ คุณสาลี่อยากรู้ไหมคะว่าจะรู้สึกมากกว่าเสียวหรือเปล่า เสียงหวานแหบพร่าเมื่อคิดถึงกิจกรรมที่เธอคิดอยากจะทำมากกว่า การจับหน้าอกตุมๆนี้เสียแล้ว ให้ตายสิ หน้าอกหน้าใจเจ้าหล่อนเต็มไม้เต็มมือซะเหลือเกิน ประเมินด้วยสายตาดูขนาดก็พอสมตัวแต่พอได้สัมผัสด้วยมือแล้ว ภาวินีรับรู้ได้เลยว่าขนาดมากกว่าคำว่าเต็มไม้เต็มมือจริงๆ คุณแพรยังจะมาทำเป็นเล่นอีกปล่อยค่ะปล่อยเลยเอามือออกไปจากหน้าอกสาลี่เลย เสียงใสหวานแหวแวดยังไม่หยุดโวยวายอีกคน พร้อมๆกับพยายามขยับตัวออกห่าง คนทำหน้าทะเล้นอย่างสุดตัว สุดท้ายมือบางก็ต้องหลุดออกจากดอกบัวงามจนได้ คุณสาลี่ก็ แพรก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะจับอกเล็กๆของคุณหรอกนะคะแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมือแพรจึงไปอยู่ตำแหน่งนั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณเองที่จับมือแพรไปวางไว้ตรงนั้นของคุณ ดวงตาคู่งามเบิกโพลงขึ้นจ้องมองคนตรงหน้าดุจเหมือนจะตกใจในความคิดของตัวเอง หลังจากลุกขึ้นนั่งมองคนห่วงตัวตาเขม็ง สาลี่เริ่มรู้สึกละเหี่ยใจกับคนชอบตีเนียน และไม่ยอมรับรู้ถึงความผิดของตัวเอง คุณแพรคุณพูดอะไรออกมานะคะ สาลี่นี่นะ จะทำอย่างนั้น หยุดเลยนะคะหยุดคิดอย่างนั้นสาลี่ไม่มีเสียหละที่จะทำอย่างที่คุณว่า คุณน่ะมั่วนิ่มคุณแพร สาลี่ตื่นขึ้นมา ก็เห็นมือคุณวางอยู่บนหน้าอกสาลี่แล้วขอโทษมาเลยขอโทษสาลี่เดี๋ยวนี้และคุณแพรก็ต้องสัญญากับสาลี่ด้วย จะไม่ทำอย่างนี้กับสาลี่อีกไม่งั้นสาลี่จะไปนอนห้องเดียวกันกับน้องปั้นและจอมเขา ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมา เอาจริงเอาจังกับความคิดของตัวเอง <laughs> โอเคโอเคโอเคค่ะแพรขอโทษก็ได้ขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ สงสัยแพรจะละเมอนะคะเพราะแพรคุ้นชินกับการนอนใกล้ใครแล้วมือก็มักชอบไปจับตำแหน่งนั้นของคู่นอนเสมอค่ะ <laughs> หมายถึงว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆนะคะ แต่ต่อไปแพรจะระวังตัวให้มากขึ้นคุณสาลี่ไม่ต้องเปลี่ยนห้องนอนแล้วนะคะ แล้วถ้าคุณทำอย่างนั้นเกิดคุณจอมเธอสงสัยในความสัมพันธ์ของเราสองคนขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ หอบลูกหอบเต้า หนีแพรกับพี่เก่งไปอีกคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ เอาเป็นว่าแพรจะระวังตัวไม่ทำรุ่มร่ามกับคุณสาลี่อีก แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าคุณจอม เมื่อแพรแสดงบทหวานกับคุณสาลี่ คุณก็แสดงละครให้เนียนหน่อยนะคะ จะได้ไม่เป็นที่น่าสงสัย ปากบางยกยิ้มส่งให้คนตรงหน้าอย่างหวังอ้อน และหวังสุดกำลังว่าเธอจะได้รู้แก่โทษจากอีกคน ภาวินีรู้ดี ความสัมพันธ์ มันต้องมีความเสี่ยงไม่รู้ว่ามันจะไปต่อในเส้นทางไหน แต่ภาวินีรู้กับบางคนมันก็แค่เสี่ยง อาจต้องแลกกับความผิดหวังมหาศาล ซึ่งถ้าเกิดกรณีนี้ เธอจะทนอยู่ ในสภาพนั้นได้นานสักแค่ไหน อาจมีแค่เธอเท่านั้นที่ตอบได้ อย่างเช่นฤดูฝนที่เธอชอบบ่อยครั้ง มันก็ทำให้เธอเหน็บหนาวเป็นไข้อ่อนๆได้ และความสัมพันธ์ ในกรณีนี้ เธอตั้งข้อสงสัยกับตัวเองทำไมไม่นอนพักอยู่ในห้องเพียงลำพัง ซึ่งมันจะเป็นการปลอดภัยกว่าไหม ที่จะไม่ทำให้ ผลตามมาในทางที่เลวร้าย แต่เธอก็เฝ้าตอบกับตัวเองแล้วแบบนั้นความชอบจะมีความหมายอันใด ก็ได้ค่ะคุณแพรเพื่อเห็นแก่น้องปั้น กับจอมเขา ครั้งนี้สาลี่จะยกโทษให้คุณแพรแต่ถ้ามีครั้งต่อไป ต้องมีการทำโทษกันบ้างนะคะ ไว้สาลี่คิดได้แล้วจะบอกค่ะ เมื่อคุณทำผิดจากข้อตกลงจะต้องโดนอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรารีบไปอาบน้ำกันเถอะ สายมากแล้ว จอมเขาเป็นคนตื่นแต่เช้า เพราะต้องเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบในการทำขนมหวานขายคิดว่าตอนนี้คงอยู่ในครัวแล้วละมั้งคะ ดีนะคะที่คุณแพรเตรียมกับแม่บ้านเอาไว้แล้วจะได้ช่วยลดความอึดอัดใจของจอมเขา ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เอ่ยชมอีกคนออกไป ในความรอบคอบของเจ้าหล่อน ที่ทำทุกอย่างอย่างมีขั้นมีตอน ทำดีก็ต้องได้รางวัลคุณสาลี่พอจะให้แพร สูดเอากลิ่นหอมๆจากแก้มคุณเป็นรางวัลได้ไหมคะนะนะนะคุณสาลี่ให้รางวัลแพรหน่อยนะ เสียงหวานออดอ้อนขอรางวัลจากคนตรงหน้าอย่างเปิดเผยคุณแพรคุณน่ะเพิ่งตกลงกันกับสาลี่อยู่แมบ ยังจะมาทำท่าชีกอกับสาลี่อีก เดี๋ยวก็ได้ปัดเข้าให้ ทำตัวเป็นคนหื่นไม่ได้คุณน่ะ ตวัดค้อนวงใหญ่ส่งให้คนอยากได้รางวัล แต่อีกคนดูไม่ยี่ละเป็นเดือดเป็นร้อนกับคำขู่ของเธอเลย หนำซ้ำยังวาดเท้าลงจากเตียงตรงดิ่งไปยังห้องน้ำ หันหน้ากลับมาส่งยิ้มหวานให้คนบนเตียงอย่างหวังยั่ว ก่อนที่ประตูห้องน้ำจะปิดลง คุณแพรบ้า คุณนี่ แล้วจะรู้ไหมนะนั่น ว่ารอยยิ้มนั้นน่ะทำให้หัวใจคนมองเต้นแรงมากมายขนาดไหน โอ้ยจะทำยังไงต่อเนี่ยสาลี่ สาลี่เธอรู้สึกว่าหัวใจดวงน้อยของเธอตอนนี้เต้นโครมครามขึ้นมาแทบไม่เป็นสัม ด้วยรอยยิ้มของอีกคน ที่เธอรู้ตัวว่า ชอบมองเป็นที่สุด คุณแพรคุณห้ามเลยนะห้ามไปยิ้มอย่างนั้นกับใคร คิดถึงตรงนี้แล้วสาลี่เริ่มตกใจในความคิดของตัวเองขึ้นมาครามครัน จะบ้าเหรอสาลี่เธอคิดอะไรของเธอ กลด่าตัวเองอยู่ในใจ ตำหนิความคิด ที่เริ่มไม่เข้าท่าในความรู้สึกเสียแล้ว